คุณผู้ชมครับไปกินของหวานกันบ้างดีกว่าอย่างนมไม่ใช่นมธรรมดานะ
ค่ะ นมอะไร
นมเหนียวไข่มุก
เฮ้ย
เขาบอกว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับที่ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีน้องใบตองมาเจอกับรถเร่ขายน้ำดื่มคันนี้ขายเมนูสุดแปลกเขาบอกว่าไม่เหมือนใครในพื้นที่นมเหนียวไข่มุกอ่ะ
โอ้เด็กๆชอบ จ้า จ้ะ โอ้
เด็กๆชอบจริงๆ
โอ้โห
ผู้ใหญ่ทานก็รู้สึกดี
อ่า
แฮปปี้กันหมดทุกวัยคุณผู้ชม
อาสดชื่น
ร้านนี้เป็นร้านของนายณรงค์ศรีดาพันธ์อายุหกสิบปีลุงแกได้ไอเดียมาตอนแรกเนี่ยแกทำงานอยู่ที่รังสิตตอนนั้นไปเห็นเมนูนี้แล้วรู้สึกอยากจะลองทำดูเพราะมันดูน่ากินน่าทานไปถามสูตรแล้วก็ถามราคาแฟรนไชส์
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
อุ้ยเขาบอกว่าแพง แพงเลย
รอ รอ
ลุงแกเลยบอกเอ้ยไม่ไหวหรอกมั้งเงินทุนเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เออแล้วทำยังไงทำยังไงคะ
ทำไงเดีย ครูพักลักจำ
อ๋อลองฝึกดู
อาศัยไปชิมทุกวัน
อ๋อเหรอ
ชิมมันทุกวันชิมแล้วก็ไปลองทำลองผิดลองถูก
อ๋อ
สุดท้ายทำสำเร็จเลยกลับมาที่บ้านเกิดโอ้โหขายวันแรกแจ้งเกิดเลย
โอ้โหฮอตดังปังเปี้ยง
กำไรนะสองพันนะ
ฮะ
จริง
ต่อวันเหรอ
เออได้เงินมาสองพันน่ะอุ้ยอะไรจะเยอะขนาดนั้นเขาบอกว่าขายดีแต่วันแรกถามว่า
ว้าย
เมนูของของลุงมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
นมเหนียวไข่มุกก็มีโกโก้นมเย็นชาเขียวชานมกาแฟ
โอ้
และยังมีมากมายอีกสิบเอ็ดกว่าเมนูให้ได้เลือกสรรชาวบ้านแถวนั้นติดอกติดใจกันเป็นแถวน้องใบตองคุณน่าจะมีประสบการณ์ในการกินไอ้พวกนมเหนียวอะไรแบบนี้นะ
ย อืม เอาจริงๆดิฉันไม่เคยกินนะนมเหนียวอะแต่ก็เห็นว่ามันฮิตมากแหละ
ใช่ไหม
แต่ก็โอ้แต่เป็นไอเดียดีเหมือนกันเพราะปกติถ้าเขาขายนมเหนียวเขาจะขายแต่นมเหนียว
เออ
ชาไข่มุกเขาก็จะชาไข่มุก
แต่อันนี้มารวมกัน
แต่คุณลุงเอาทั้งนมเหนียวและชาไข่มุกมารวมกันไงมันก็เลยมีความแปลกใหม่ด้วยแล้วดูสิไม่ต้องแบบว่าไปซื้อแฟนชงแฟรนไชส์
อืม เออ
ทดลองทำเอง
เออ
ก็ได้แล้วดูตกแต่งออกมาเห็นไหมเด็กๆชอบเนี่ยดู
เอ้ยดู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  เออดูชอบ้
โอ ยดูดเข้าไประวังไข่มุกติดคอลูกอร่อย
เฮ้ยแต่น้องใบตองยุคนี้สมัยนี้เด็กๆเขาจะชอบอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ สีสันด้วยอ่ะ
คือ ชานมไข่มุกมันเป็นของหวานในยุคนี้แต่ถ้ายุค่เราสมัยเราเอาอย่างผมยุคผม
เออ ใช น้ำแข็งใส
แป้งแข็งใสก
เออั
บวุ้น
วุ้นอะไร
วุ้นไข่วุ้นมะพร้าวที่เขาขายแบบว่าเป็นเป็นแม่พิมพ์เป็นถ้วยมาเลยอ่ะ
เป็นถ้วยเหรอ ที่มันมีรถเข็น
เออกินเสร็จแล้วคืนถ้วยเขาอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวฉันไม่ทันอ่ะ
แหม
แต่รู้เลยนะมันมารถเข็นดิฉันชอบอะไรรู้ป่ะเฉาก๊วยรถเข็น
เออ เนี่ยยุคเราจะเป็นแบบนั้น
เฉาก๊วยมา วิ่งถือถ้วยเลยอ่ะ
แต่ยุคนี้นี่ชานมไข่มุก
เอออ่าใช่นะว่ากันไปปรับเปลี่ยนกันไปตามยุคสมัยนะคะ